สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาฝูงสัตว์เรามาเดินขบวนกันนะครับ มีตัวอะไรบ้างครับ แหม ซุปเปอร์ฮีโร่ครับ เดินก่อนเลย เดินเดินเดิน เจ้าหมี หมี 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 ไดโนเสาร์ เดิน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  หมา Pikachu ล้อ แน่ นี่ อีกัวน่ายักษ์ครับ อีกัวน่ายักษ์ ครอโคไดล์ ก็อดซิลล่า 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 King Kong ตอมโบ ไดโนเสาร์คอยาวครับ วัวครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย